สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกแล้ว ในมุมหนึ่ง ย่ากำลังพูดถึงเรื่องการเรียนรู้ด้วยตนเองใช่ไหม แต่อีกมุมหนึ่ง ก็ เกิดธุรกิจที่ อะไรอะ ติวให้ ชีวิตแบบ เป็นไปตามเป้าหมายอ่ะ อันนี้ก็ พูดยากนะ พูดยาก คือเด็กที่เก่งๆทั้งนั้นที่มาติวเนี่ย นะคะ เพื่อความชัวร์ ค่ะ ต้องเอาให้ได้ ต้องเข้าแพทย์ ก็เลยต้อง เอาจริงจังหน่อย ติวตลอดทั้งเทอมทั้งปี อย่างเงี้ย ตลอดทั้งเทอม เรื่องอะไรอย่างงี้ นะคะ ที่พูดได้เนี่ย ไม่ใช่ว่า มโนให้ฟังนะ เพราะบังเอิญ น้องชายทำธุรกิจนี้ คือจะพูดว่าเป็นธุรกิจ คือเขาก็เก่งอ่ะในการที่จะ ติว เข้าใจไหมฮะ ติวจนเด็กสามารถ เอ็นติดแพทย์อะไรเงี้ย วิศวะหรืออะไร ตามที่ต้องการ คราวนี้ก็โอ้โห เฟื่องฟูไง ด้วยการบอกต่อว่า เยี่ยมนะ อาจารย์ท่านนี้เยี่ยม อาจารย์ท่านนี้เยี่ยม เพราะเขาเป็นคนเรียนเก่งอยู่แล้วไง น้องชายคนนี้ เขาสอบได้โรงเรียนเตรียมด้วยนะ แล้วก็ไม่เอา <laughs> มาเรียนเทคโนอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ปริญญาโทอะไรเงี้ย เป็นอาจารย์ คือเขาเก่ง แล้วเขาก็รู้แนวทางอะไรเงี้ย ติวจนได้ คราวนี้เขามากันใหญ่เลย เนี่ย อย่างเงี้ย คิดดู ว่า อีกมุมหนึ่งของโลก กิจการการติวก็แบบรุ่งเรืองมาก ในขณะที่ เราก็มานั่ง ลุ้นกับการเรียนรู้ด้วยตนเอง พูดให้ใครฟังก็ไม่รู้อะไรเงี้ย นะคะ ก็คงจะเป็น เด็กที่ขายน้ำเต้าหู้ <laughs> คนนั้นอะไร เพราะว่า เขาไม่มีโอกาส เขาเลือกทางเดิน เขามีเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะลำบาก นะ นี่เขาทั้งพี่ชายน้องชายเลยไอ้ทั้งพี่ชายและน้องสาวเลยนะที่เขาใช้ระบบนี้กับชีวิตคือเรียน เขาเรียกอะไรศึกษานอกโรงเรียนอ่ะ เขาคิดแบบนี้เลย ซึ่งเนี่ยย่ากำลังเปรียบเทียบให้ดู ว่าคนที่เขามีโอกาสเขาก็จะมีเส้นทางของเขา นะฮะเขายอมที่จะเสีย เพื่อให้ได้โอกาสนั้นเพื่อให้เขาไปสู่เป้าหมาย ในขณะที่เราเนี่ยเราต้องรอ นะเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยเราต้องรอเราต้องไปหาเงินก่อนเราต้องหาทางเลือกที่ อาจจะเสียเงินน้อยที่สุดทำไปได้ทั้งสองแบบทั้งหาเงินด้วยทั้งเรียนรู้ด้วยอะไรอย่างนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเอามาพูดให้ฟัง ว่า ย่าก็เล่าในเรื่องของย่านะ ใครที่คิดว่า มีข้อจำกัดในทางที่จะเดินไปทางเส้นทางที่มันเต็มรูปแบบสมบูรณ์แบบนะคะก็หันมามันมีความเป็นไปได้นะคะในหลากหลายรูปแบบ นะคะก็เลยมาเล่าให้ฟัง นะคะไม่ใช่ว่าย่าไม่รู้เรื่องทางนู้นรู้เรื่องค่ะ และมันก็ห้ามไม่ได้ด้วย <laughs> สำหรับย่าก็ยังคง self study ต่อไป นะคะ ก็เลือกเส้นทางเอาค่ะ โอกาสมีให้เยอะแยะเลือกเอานะคะ สวัสดีค่ะ